Background
นะผู้ใหญ่มา
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่เป็นไร
กำนันแพทย์สท
ไม่เป็นไร
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่คะ
ชื่อ
คนที ไม่เป็นไรเราผู้ใหญ่ที
ผู้ใหญ่ที อ๋อผู้ใหญ่ชื่อง่ายๆ แดดดีจังเลยนะ เอาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ ห่างหายจากไลฟ์สดไปหลายวันนะคะเนื่องจากมีภารกิจในพื้นที่แล้วก็ ฟ้าฝนนะคะไม่เป็นใจวันนี้ก็ได้เดินทางกับคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะเพิ่งลงเครื่องเมื่อช่วงสายๆวันนี้นะคะ ก่อนเที่ยงแล้วก็ได้เดินทางมาดู โบสถ์นะคะของวัดสนามคีในวิหารหลวงพ่อแก่นจันทร์นะคะก็ มาดูถึงได้ติดตามนะคะเนื่องจากว่าทางวัดเนี่ยวัดสนามคลีตะวันตกเนี่ยได้ติดตามในเรื่องของ องค์หลวงพ่อแก่นจันทร์นะคะมีรอยร้าวนะคะรอยแตกนะคะก็พาคณะกรรมาธิการมาดู งานเพื่อที่จะได้ไปติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือไปติดตามทางกรมศิลปากรนะคะซึ่งก็ได้มีการโทรประสานเบื้องต้นแล้วว่าได้มีตอนนี้อยู่ในระหว่างการออกแบบว่าจะมีการทำนุบำรุงอย่างไรเพราะเนื่องจากว่าเราอ่ะยื่นหนังสือไปรอบนึงแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นการติดตามงาน ครั้งที่สองเนาะเพราะครั้งก่อนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมา ร่วมด้วยหนึ่งท่านนะคะ หลังจากนั้นก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวสสจะทำหนังสือถึงประธานคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อที่จะได้ ส่งเรื่องไปที่ประธานคณะกรรมาธิการหลังจากนั้นประธานก็จะยื่นเรื่องติดตามให้ไปที่กรมศิลปากรให้กับพี่น้องชาวสนามคลีนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยได้รับทราบเรื่องราวว่า เขื่อนนะคะ ตลิ่งของหมู่ที่สี่นะคะสนามคลีเนี่ย ก็ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงถนนตรงนี้นะคะซึ่งถนนก็มีความกว้างสัก ห้าเมตรนะคะแล้วก็ จากตรงนี้ไปถึงกับป้ายเนี่ยอยู่ประมาณสักเมตรนิดๆค่ะทุกคนประมาณเมตรยี่สิบ ก็คือด้านล่างก็คือดินเริ่มเซาะเข้ามาถนนตรงนี้แล้วนะคะวันนี้ก็เลยทางผู้นำนะคะไม่ว่าจะเป็นทางท่านกำนันนุชนะคะก็ดีหรือว่าจะเป็นท่านรองน้อยรองนายกนะคะวันนี้ท่าน นายกติดภารกิจนะคะท่านนายกจรัญแสงตางก็มอบหมายท่านรองนายกนะคะรองน้อยมาร่วมกับพวกเรามีท่านประธานสภาน้องยุ่งนะคะท่านสท ทิชานิชาใช่ไหมนิชานิชาแพทย์ประจำตำบลสารวัตรนะคะท่านผู้ใหญ่ทีเจ้าของบ้านค่ะเจ้าของเอ่อ หมู่บ้านหมู่ที่สี่นะคะวันนี้ก็มาร่วมกับพวกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทราบถึงปัญหาแล้วก็เดี๋ยวจะขอได้นำในส่วนของภาพแล้วก็ เอ่อ รูปภาพแล้วก็องค์ประกอบต่างๆจุด location น้องน้องน้องพีทครับ หนู ส่ง location จุดเนี้ยครับ ยืนตรงนี้ครับ อ่า ยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวส่ง location วันนี้มาเช้ามากับผู้ช่วยสสซึ่งทุกคนก็จะเห็นกันบ้างแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการจัด เอ่อประชุมอบรมนะคะ ของกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมก็ของสนามคลีก็จะนำในเรื่องของกระทงสายนะเข้าเข้าเข้าร่วมในการเสวนาด้วยเพื่อ เป็นการเอ่อ ในเรื่องของสร้างสรรค์นะคะเขาเรียกสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะคะที่เราอยากจะ ได้นำเสนอเพื่อให้ ยูเนสโกเนี่ยเลือกเราว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นการสร้างสรรค์นะคะซึ่งกระทงสายเนี่ยทำมาจากฝีมือพี่น้องโดยใช้กะลามะพร้าว ที่ใช้แล้วที่ขูดเอากะทิออกไปแล้วนะคะกะทิเอ่อขูดเนื้อมะพร้าวไปทำน้ำกะทิแล้วหลังจากนั้นก็ช่วยกันเอ่อนำเทียนนะคะไป เขาเรียกว่าเป็นหลอมนะคะแล้วก็เอามาใส่ในกะลาแล้วก็ใส่เอ่อเขาเรียกอะไรคะไส้เทียนนะคะไฟแรงแบบโดดเด่นมากนะคะวันนั้นลองแล้วจุ่มน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะรวมถึง เอ่อทุกๆท่านเลยวันนี้ที่ได้ส่งข่าวให้สสพิมพิชาได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเพราะเนื่องจากว่าเราเราไม่กล้าลงไปแล้วเพราะว่าตอนนี้รากต้นไม้อะเขาเกาะไว้อยู่อันนี้ก็คือเป็นการกั้นเอาไว้ของเทศบาลตำบลสนามคลีนะคะ ก็ ติดแล้วค่ะเพราะด้านล่างเนี่ยได้ข่าวว่าเซาะมากน้องบีหนูตัวน้ำหนักเยอะอย่าอย่านะลูก แซวแซวหยอกหยอกเพราะกินไม่หยุดเลยค่ะเมื่อกี้ ค่ะก็เลยอยากมาดูพื้นที่จริงตามที่ท่านผู้นำได้บอกเนาะ อืม เอ๊ะหน้าไหนเนาะเราถึงจะเห็นชัดๆอะท่านผู้ใหญ่
ก็ ประมาณสัก กุมภามีนานะครับ
อ่าโอเคท่านท่านท่านแจ้งหนูอีกทีเพราะหนูต้องมาเก็บภาพแล้วก็เอา โดรนมาถ่ายหน่อยนึงเนาะ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆแต่ตรงนี้ดีแล้วค่ะท่านหนูว่าช่วยกันลงรณรงค์ปลูกต้นไม้เลาะเลาะริมตลิ่งเนาะเหมือนอย่างที่เมื่อสักครู่เราไปที่วัดเนาะเออรู้สึกดีเพราะว่าต้นรากต้นไม้จะช่วยยึด พื้นดินเนาะ ก็อันนี้เดี๋ยวต้องรีบเร่งด่วนนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าปีหน้าจะ จะจะหนักหรือเปล่าเพราะว่าก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ
ช่วงน้ำลง
ทำเพื่อเป็นความ
ช่วงน้ำลงนะครับถ้าวัดจากพื้นถนนนี้
ค่ะ ค่ะ
ลงไปถึงถึงชายล่างประมาณสิบเมตรตอนนี้น้ำพยุงเยอะนะ
ค่ะ โอ้ลึก อ๋อน้ำพยุงไว้น้ำลง
แต่ถ้าน้ำถ้าหน้าแล้งเมื่อไหร่เนี่ยน้ำมันจะถูกรีดลงไปรีดลงไปแล้ว
น้ำ อ่าแล้วก็มันก็จะ
ดินจะพังไปเรื่อย
ซุดซุดซุดลงไปอ่าเข้าใจค่ะเพราะว่าปีนี้น้ำของแม่น้ำน่านเราเยอะโดยเฉพาะในช่วงของเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ใช่ครับ
กลางเดือนตุลาที่ผ่านมาโอ้โหน้ำปริ่มเลยใช่ไหมท่านผู้ใหญ่
ใช่ครับ
น้ำปริ่ม
ยังยังโชคดีครับว่าเขตบ้านเราเนี่ย
บริเวณนี้ยังสูงหน่อย
ไม่ ไม่มีเรือวิ่งเท่าไหร่
อ๋อถ้าวิ่งก็กระเพื่อม
ถ้ามีเรือ ใช่ครับ
ใช่
ถ้ามีเรือ ถ้ามีเรือวิ่งก็น้ำจะกระเพื่อมเข้าเข้าเข้าบนถนน เข้าบ้านคน มีบางจุดเนาะที่หนูมาวันนั้น หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่ห้าบางส่วนเนาะ ข้ามจากหมู่หมู่ห้าไปตรงสามแยกนั่นไปหมู่อะไรคะถ้าข้ามฝั่งนี้ ร้านพี่วันดีอยู่ตรงนี้ ข้ามไปทางนี้ค่ะ
ก็หมู่ห้า
ก็ยังหมู่ห้าอยู่ใช่ไหมเพราะว่าหมู่ห้าเขาก็กำลังก่อสร้างแล้วก็เหมือนต่อจากอันเดิมต้องไปด้านนู้นเพราะว่าเข้าบ้านคน
ครับ
อันนั้นที่ได้มาตรวจเยี่ยมนะคะ พี่น้องประชาชน โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปวัดไพรสุวรรณต่อนะคะ ดูในเรื่องของ เจดี เอ่อต้องต้องบูรณะเหมือนกันค่ะ เจดีนะคะ ก็เลยจะพาคณะกรรมาธิการเข้าไปค่ะ วันนี้ก็ แดดกำลังดีค่ะทุกคน <laughs> แบบท้องฟ้าสวยมาก ลองดูสิ ท้องฟ้าสวยจริงๆนะวันนี้สวยเป็นพิเศษ เพราะว่าอยู่ไปกรุงเทพนะคะ ฝนตกโหเมื่อคืนฟ้าแบบกระหน่ำตุ้มตุ้มตุ้มอย่างแรงเลยค่ะ ร้องเหมือนผ่าอย่างแรงเลยค่ะ เนาะโอเค งั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตทุกคนนะคะอ้าวทุกคนค่ะ เดี๋ยว ลา เอฟ ซี ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นทุกคนเหมือนกัน ท้องฟ้าสวยจริงๆอ่ะ